นักร้องลูกทุ่งสาว ลำไยไหทองคำ ล่าสุดอวดโฉมในงานครบรอบ 31 ปี พุ่มพวงดวงจันทร์ ทำหลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกัน เรียกได้ว่านาทีนี้คงไม่มีใครไม่รู้จัก ลำไยไหทองคำ หรือสุพรรณษาเวชกามา นักร้องลูกทุ่งที่กำลังมาแรงสุดๆในชั่วโมง โดยบทเพลงที่ทำให้เธอโด่งเป็นพลุแตกคือเพลง ผู้สาวขาเลาะ และต้องบอกเลยว่ามาถึงแล้วกับงานครบรอบ 31 ปีการเสียชีวิตพุ่มพวงดวงจันทร์ในวันที่ 13 มิถุนายน 66 ซึ่งงานจัดระหว่างวันที่ 11 ถึง 17 มิถุนายน 2561 รวม 7 วัน 7 คืน บรรดาศิลปินคนดังแห่เข้าไปกราบไหว้กันเพียบ และล่าสุดนักร้องลูกทุ่งดังอย่าง ลำไยไหทองคำ นั้นก็ได้อวดลุคสะกดทุกสายตาในงานครบรอบ 31 ปี พุ่มพวงดวงจันทร์ ซึ่งงานนี้ ประจักษ์ชัย นั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่า ลำไยวัดทับกระดาน สุพรรณบุรีแอนยูกิวัดภาษีเอกมัย งานแม่พุ่มพวงปีที่ 31 แอดไหทองคำมาทุกปี เครื่องหมายสี่เหลี่ยมลำไยร่วมรำลึก 31 ปีงานแม่ พึ่งทุกปีและทุกปี